โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เจอกับเฮียกัน ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกมนะครับ Rooster นะครับ ไก่แจ้คึกคะนองนะครับนะ อ่า มาครับผม มีหลายๆคนนะครับเรียกร้องกันเข้ามาแล้วผมอยากเล่นพอดีนะ ผมก็เลยแบบจัดให้ก่อนเลยนะครับนะ มาครับผมไม่รอช้าแล้ว เปิดเทอร์โบด้วยไป เออยังไง ไก่แจ้ คึกคะนองนะครับ คึกคะนอง มันจะคึกขนาดไหน มันจะคึกขนาดไหนเชียวทุกคน เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย ยังไงวะ เออ ไป สวย คือถ้าแบบมันได้ตัวแพงแล้วคูณนะ มันก็ได้เยอะนะทุกคน แต่ได้ตัวถูกอะดิ เออ มันต้องแบบนี้ ไปครับ ต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ ไปก่อ ไปก่อ เออ ไป เออ มันต้องแบบนี้ สวยครับ สองพันห้า ไปกันต่อ จะเป็นราชาหรือยาจกแค่นั้นเลยวันนี้นะ ไก่แจ้คึกขนองนะครับ เออ ไป เออ มันต้องแบบนี้ เออ ใช่เลย เออ สวย สวยครับทุกคน เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่องแบบนี้แหละ แบบนี้แหละครับ ที่ผมชอบ โอ้โห เอาเรื่อง ไปต่อ อยู่ที่เบ็ดสองร้อยนะครับตอนนี้นะ ปล่อยไหลไปก่อนนะทุกคนนะ สองพันเจ็ดไปครับ มาหน่อย มาหน่อย ไก่แจ้ ไก่แจ้ คึกหน่อย คึกหน่อย โอ้โห มาแบบนี้ ยังไง สวยครับ แบบนี้แหละ เออ มันต้องอย่างนี้ เออ ไป นี่ อย่างนั้น โอ้โห เอาเรื่อง สวยงามพระรามแปด มันต้องแบบนี้แหละ ไก่แจ้คึกขนองของจริง แบบนี้ แบบนี้แหละถึงเรียกว่าคึกจริง หมื่นสามร้อยเก้าสิบ ไปครับ มาวันนี้สักได้แบบครึ่งแสนกลับบ้านก็ยังดีวะ ไปไปไป เออมาอีก นี่อย่างนั้นแน่ สวย เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะคึกจัดคึกจัด ผมก็คึกไปด้วยนะครับเนี่ย ยังไง เออไป นี่สวยงามครับทุกคนเออมาอีก โอ้โห เอาเอาเอาว่ะ อร่อยเลยแบบนี้อร่อยเลย เออไป มาครับยังไงมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าอีกหนึ่งตัวแต่ลีลาแบบนี้น่าจะไม่มานะเออลีลาแบบนี้สไตล์ พี จี นะแบบนี้น่าจะไม่มานะ scatter ถ้ามันจะมามันมานานแล้ว เฮ้ย จะนิ่งแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย ไอ้ไก่แจ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยมาหน่อยขอตัวแพงๆได้ไหมอ่ะตัวแพงๆอ่ะเออ ตัวถูกแล้วมาจังโอ้โห ยังไง scatter โอ้โห ถ้ามันมามันมานานแล้ว มันไม่มาล่ออย่างนี้หรอก มาดิไหนมาดิแน่จริงก็มาดิเออแน่จริงก็มาดิ scatter แน่จริงก็มาดิมาดิ บายครับผม จ่ายนอกก็ถือว่าดีนะมาดูที่จ่ายในจะขนาดไหน ต้องมาแล้วแหละนาทีนี้นะกว่าจะได้ scatter ทีหนึ่งนะทุกคนน้ำตาจะไหล นานๆทีกว่าจะได้อะมันก็ต้องได้เยอะป่ะ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย โอ้โหนิ่งเกิน โอ้โหไม่คึกเลยไก่แจ้ โอ้โห ไม่มาเลยเหรอวะฟาวทุกตาอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยกว่าจะได้แต่ละที โอ้โหจ่ายนอกยังดีกว่าเยอะ ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร กำไรอยู่ครับตอนนี้กำไรอยู่ ไปครับ เฮ้ย นิ่งแบบนี้ไม่ได้นะ ไก่แจ้ ไก่แจ้ ไก่จ้า ไป มา เนี่ยครับ มันได้ตัวถูกอะ มันก็เลยคูณถูกนะทุกคน ไปอะ เพิ่ม bet แล้ว ไม่รอแล้ว เพิ่ม bet แล้ว สามสิบ auto ไป ให้รู้ไปดิว่าสี่สิบ auto มันจะไม่มาเลยทุกคน อ่า ได้ scatter แล้วนะ ขอสวยๆหน่อย มาได้ตอนเพิ่ม bet ด้วย มาดูกันยังไง ชอบให้ลุ้นอยู่เรื่อยเลยนะครับ ไก่แจ้นะ ให้ลุ้นอยู่เรื่อยเลย ไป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  เพิ่มหรือเปล่า scatter อะ เพิ่มหรือเปล่า ยังไงวะนะ ไม่มาโห เออ สวย ต่อไปอีก ผมว่ามันได้อีก เออ มันต้องแบบนี้ มาหน่อย มาหน่อย นานๆเข้าทีอ่ะ free spin น่ะ ไปไปไป อีกสองทีเท่านั้น โอ้โห จะไม่มาเลยเหรอ มาหน่อย มาหน่อย เพิ่มหน่อยก็ดีนะ scatter ถ้าใจดีก็เพิ่มหน่อยก็ดี มาขนาดนี้แล้วโอ้โห กว่าจะได้นะ scatter ว่าแล้วมันไม่มา scatter สกาย พี จี นะครับนะ ลีลา ลีลาเก่ง ไม่เป็นไรทุกคน ไปครับ สุดท้ายท้ายสุด ยังไง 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 สวย สวยครับ มาอีกไหม มาอีกไหม มาอีกหรือเปล่า มาอีกหรือเปล่า โอ้โห ไม่มา scatter นะ โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง อย่างน้อยก็เกือบหมื่นนะครับ เออ ไป ขอยังชั่ว ขอยังพอได้หายใจได้ ขออีก ขออีก bet สี่ร้อยนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ bet สี่ร้อยนะครับ สู้สุดใจอะผมอะ ไป เฮ้ย ยังไงวะนะ ไอไก่แจ้ ไอแจ้ โอ้โห แจ้ มาหน่อยแจ้ โอ้โห ดู แล้วดูคูณดิ อือหือ ไปครับ แปดร้อยไปเลยไป ถึงไหนถึงกันนะนาทีนี้ จะราชาหรือยาจกมีสองอย่าง มา เออ มันต้องแบบนี้ สวย สวยครับ เอ้ย เอาว่ะ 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 มันต้องแบบนี้ ถึงจะเรียกว่าคึกของจริง โอ้โห ไม่ใช่แบบคึกคึกเบาๆนะ ต้องแบบนี้แหละ เออ ไปครับ ไปครับผม ยังไง scatter ไปครับ scatter เพิ่ม bet ด้วยนะ ขอหน่อยหนักๆนะ ขอหน่อยเดี๋ยวจะพอแล้ว เดี๋ยวจะพอแล้ว มาขนาดนี้แล้ว นะครับ กำไรนะตอนนี้ทุกคนนะ กำไรเน้นๆเว้ย เอาว่ะ ไก่แจ้ พาคึกว่ะ เฮ้ย ไม่มาเลยเหรอ ไม่มาเลยเหรอ โอ้โห จะเงียบขนาดไหน มาหน่อยเถอะ อือหือ เละเทะตุ้มเป๊ะ เละเหมือน เหมือนโจ๊กเลยครับ อื้อหือ มาหน่อยเถอะ อีกสาม อีกสามรอบ scatter ชอบมาให้ลุ้นอยู่อย่างเงี้ย มาให้ลุ้นแล้วจากไปนะครับ โอ้โห ลีลาจัด scatter เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า แบบนี้ แบบนี้ แบบเมื่อกี้อะ สวย ยังไง อีกสองรอบ มาครับ เอาเรื่อง หมื่นเจ็ด โอ้โห มันต้องแบบนี้ นี่แหละครับ เนี่ย scatter มันมาอีกแล้ว มันมาให้ลุ้นอีกแล้ว แต่มันก็ไม่มานะ มันไม่เพิ่มให้นะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เห็นไหม ผมบอกแล้วไม่มา เออ มันต้องแบบนี้ เอาแบบนี้ดีกว่า เอาแบบนี้ดีกว่า ยังไง ยังไง จบที่เท่าไหร่ จบที่เท่าไหร่ โอ้โห สวยงามจริงๆครับ ท่านผู้ชม เอาเรื่อง แล้วเราได้ตอนเพิ่ม bet ด้วย คิดดูดิ คิดดูดิ นี่เดี๋ยวผมจะพอนะ ผมจะพอนะ ได้กำไรมาเยอะแล้วนะ มันบวกมาเยอะแล้ว เดี๋ยวจะพอแล้ว เดี๋ยวจะพอแล้ว มาครับ มาดูว่าสิบรอบจะมีมาหรือเปล่า มีมาหรือเปล่า เออ ไป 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 สวย มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้แหละครับ เออ ไปดิ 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 โอเคครับ พอกันดีฝ่าทุกคน นะ พอหอมปากหอมคอนะครับ ถือว่าสนุกนะเกมนี้ผมชอบนะ ไก่แจ้คึกคะนองนะ เออ มันสนุก มันลุ้นตามดีนะครับนะ โอเค ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ได้กำไรมาพอควรแล้วทุกคน อ่า ตอนแรกก็ว่าจะเอาให้ถึงแสน แต่ผมว่าไม่ดีกว่านะครับ พอแค่นี้ดีกว่าก็ถือว่าเยอะแล้วนะ กลัวว่าเดี๋ยวเล่นต่อไปนะครับ เดี๋ยวมันจะคุบเอา เอาเงินเราคืนนะ ไม่ได้นะ เออ เราเล่นเราต้องมี limit นะครับ ต้องพอนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ